การอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณมาบูชาที่บ้าน 1. นำองค์ท้าวเวสสุวรรณไปประดิษฐานบนหิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชาที่เตรียมไว้ ทั้งนี้ควรวางแยกออกมาอยู่ต่ำกว่าโต๊ะหมู่บูชา หรือหิ้งพระที่วางพระประธาน หรือพระพุทธรูปเล็กน้อย หากมีผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณให้ติดไว้ด้านหลังองค์ท่าน หรือถ้าจะตั้งบูชาจุดอื่นๆ ในบ้าน เช่น ตั้งบนโต๊ะทำงาน ควรมีพานรองด้วย ส่วนฤกษ์ในการอัญเชิญควรเป็นช่วงข้างขึ้นตามปฏิทินจันทรคติ หรือถือเอาช่วงเช้าของวันพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นวันครู เป็นฤกษ์ดีแทนก็ได้ 2. ตั้งสมาธิระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นจุดธูปเก้าดอก พร้อมถวายเครื่องสักการะบูชา อาทิ น้ำ ผลไม้ ดอกไม้ แล้วค่อยกล่าวคำบูชา เริ่มจากตั้งนะโมสามจบ และตามด้วยบทสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณ เพื่อขออัญเชิญท้าวเวสสุวรรณดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณฉบับย่อ Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ ahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhusa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. บทสวดท้าวเวสสุวรรณฉบับเต็ม Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyañāya, devānaṃ piyataṃ sutvā. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhapantā bhaddabhūrito vessabhusa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya. แล้วกล่าวตามว่า สาธุ ลูกชื่อ นามสกุล อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ขอกราบกรานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหมด และกราบขอบารมีองค์เสด็จปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นมหาราชที่ยิ่งใหญ่ทางทิศเหนือ เป็นผู้ดูแลและรักษามนุษย์ในพระพุทธศาสนา อัญเชิญเสด็จมารับการกราบไหว้บูชาของพวกลูกเหล่านี้ เมื่อเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณได้ทรงรับทราบ แล้วโปรดประทานพรให้ลูกๆและครอบครัว ประสบแต่สัพพสิริมงคล อุดมโชคลาภ และขอให้เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณได้โปรดอภิบาลให้ลูกๆและครอบครัว ปราศจากภัยทั้งหลาย อันตรายทั้งปวง ตลอดไปด้วยเทอญ วิธีบูชาท้าวเวสสุวรรณที่บ้าน 1. ควรบูชาช่วงเช้า ทุกวันพฤหัสบดี และก่อนทำพิธีไหว้ ควรอาบน้ำและแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย 2. ถวายเครื่องสักการะอาทิ น้ำเปล่า และผลไม้มงคล ได้แก่ ส้ม กล้วย สับปะรด จากนั้นทำการสวดสมาทานศีลห้า บทบูชาพระรัตนตรัย พาหุง ตามด้วยคาถาชินบัญชร 3. จุดธูปเก้าดอก พร้อมถือดอกกุหลาบเก้าดอก พนมมือและตั้งนะโมสามจบ ก่อนสวดบทบูชาท้าวเวสสุวรรณ ทั้งนี้ส่วนใหญ่นิยมท่องบทสวดแบบย่อเก้าจบ เพื่อความเป็นสิริมงคล เชื่อว่าจะช่วยเรื่องโชคลาภและความก้าวหน้าให้กับชีวิต วิธีบูชาวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณ นอกจากการบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณที่บ้านแล้ว ในปัจจุบันยังมีวัตถุมงคลสำหรับตั้งหน้ารถ และพกติดตัวไว้บูชาด้วย อาทิ รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณ เหรียญท้าวเวสสุวรรณ ผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณ แผ่นทองบูชา สลักรูปท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งใช้วิธีบูชาแบบเดียวกันก็คือ ทำสมาธินึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้มีพระคุณ พร้อมท่องนะโมสามจบ ตามด้วยบทสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณ ไม่จำเป็นต้องถวายเครื่องสักการะบูชาก็ได้ แต่อย่างไรก็ดีแล้ว สิ่งสำคัญในการบูชาท้าวเวสสุวรรณก็คือ จะต้องเป็นคนที่ตั้งตนอยู่ในศีลห้า คิดดีทำดี ไม่เป็นผู้ทำลายศาสนา ประกอบอาชีพสุจริต และเป็นผู้มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่เห็นแก่ตัว หมั่นให้ทานเป็นนิจ ก็จะช่วยให้การบูชาท้าวเวสสุวรรณสำเร็จผลดังที่หวังมากยิ่งขึ้น